สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีLifeStyles by สุรินทร์วันนี้เราพาทุกคนทุกท่านนะคะ ก็มาเดินตลาดนัดผ้าไหมงามเมืองสุรินทร์นะคะ ผ้าไหมร้อยสีพันลาย มีให้เลือกหลากหลายมากมายนะคะ วันนี้เราจะเจาะกลุ่มเป็นร้านผ้าไหมนะคะ เป็นร้านพิมพ์ทอง ผ้าไทยไหมสุรินทร์นะคะ ทุกคน พิมพ์ทองผ้าไทยไหมสุรินทร์นะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งร้าน สุดยอดผ้าไหมชั้นนำในเมืองสุรินทร์ของเราเลยนะคะ ทุกคนมีให้เลือกหลากหลายมากมาย เป็นผ้าถุงสำเร็จนะคะ หรือว่า ผ้าไหมธรรมดา แล้วก็มีเสื้อให้เลือกหลากหลายนะคะทุกคนนี่นะคะ นี่ที่อยู่ตรงหน้าเรานี่ก็จะเป็นชุดไทย แล้วก็เป็นผ้าไหมลวดลายต่างๆนะคะ ที่มาทำเป็นแบบผ้าไทยนะคะ แล้วก็จะเป็นลายเชิงผ้าด้วยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรายัง ค่อยเข้าไปทักทายน้องเขาอยู่ด้านในนะคะ โอเคค่ะ
ใช่ใช่
น้องพิมพ์สวัสดีค่ะ ค่ะ มาทักทายนะคะ โอ้ สวัสดีค่ะ เนี่ย เจ้าของอันนี้ผ้าไหมมามึงผ้าไหมคือกันบอ มาชอบมาสั่งผ้าไทยเลยคะคุณหวาน คุณสุหวัง <laughs> หวังหวานพินิจนันนะทุกคนเนี่ยผ้าไหมนะคะ นี่นะคะ ก็ทักทายน้องพิมพ์ทองนะคะ ร้านพิมพ์ทองผ้าไทยไหมสุรินทร์นะคะ ร้านใหญ่อยู่ตรง ข้างโรงพยาบาลหมออนันต์ รวมแพทย์หมออนันต์นะคะทุกคน วัดหนองบัวนะคะ ร้านพิมพ์ทองท่านสามารถที่จะมาสั่งตัดกันได้เลยนะคะ เข้ามาในร้านสั่งเบอร์โทร สั่งจองที่เบอร์โทร 0944746924 0944746924 พิมพ์ทองผ้าไทยไหมสุรินทร์นะคะ เป็นหนึ่งร้านในศูนย์รวมผ้าไหมสวยงามเมืองสุรินทร์เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู โอ้โห เนี่ย เป็นผ้าไหม ผ้าถุง อะไรแบบนี้
จ้ะ
แนะนำผ้าถุงอะไรแบบนี้ไม่เคยเห็น
อันนี้จะเป็นผ้าสบายมาทำผ้าถุงจะเป็นเชิงช้างค่ะ
เหรอคะ ตัดเป็นเชิงช้างผ้าสบาย โอ้เพิ่งเคยเห็นนะคะเนี่ย เท่าไหร่คะพี่นางอันเนี้ย
อันนี้ 2,900
2,900 โอ้โห อันนี้เป็น
กระโปรงสามจีบ
กระโปรงสามกีบนะคะ
2,000
โอ้ 2,900 เหมือนกันใช่ไหมพี่นาง โอ้โหนะคะทุกคน สวยจริงๆ มีกระเป๋าให้ด้วย FC ว้าว น่ารักมาก อ๋อ กระเป๋าสองข้างเลยใช่ไหมคะ กีบเอวสวยด้วยทุกคน เนี่ยเขาก็จะเอาผ้าขาวม้ามาทำเป็นผ้าถุงนะคะ โอ้ เดี๋ยวจับรูปก่อน จับรูปก่อน เคยไปเลยค่ะ นะคะเสน่ห์ผ้าไหมนะคะจากผ้าขาวม้า ลายเชิงช้าง เป็นผ้ายกขิดนะคะมาทำเป็น ผ้านุ่งนะคะได้สวยงามเลยนะคะผ้าถุงนะคะ โอ้โหนะทุกคนนี่ นำผ้าสบาย มาตัดต่อทำเป็นผ้าถุงนะคะในงามสวยงามจริงๆนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นชุดไทย ผ้าไหม ลาย
ตังทอนจ้า ตัวนี้4,900
อันนี้ลายราชภัตตาภรณ์ด้วยนะทุกคนอันนี้จะเป็นเรื่องนี้นะคะเป็นสีธรรมชาติ ลูกค้าเยอะค่ะทุกคนลูกค้าเยอะวันนี้เราก็เลยจะบังนิดนึง นะคะเดี๋ยวเราไปดูนั่นก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาจับภาพ โอ้ เนี่ยออกแบบได้สวยงามเลยนะคะทุกคนเนี่ย มีกางเกงนะคะกางเกง ผ้าถุงนุ่ง ผ้าขาวม้ามาตัดเป็น กางเกงหรือว่าจะเป็นผ้านุ่งได้เลยนะคะทุกคนเสื้อสวยงามเลยนะคะ นี่เสน่ห์นะคะทุกคน โอ้คือสวยสีชมพูอองตองงามแต่วันนี้ <laughs> นะ ก็ ที่ไปรับปริญญาลูกบ่
ไปแต่งงานจ้า
ไปแต่งงานบ่
โดดเจียงกันเลย
เอื้อยบ่ละ แต่งงานชมพูเลย เจ้าแม่เจ้าสาวบ่ โอ้ อย่างงามกว่าเจ้าสาวเลยเด้อ <laughs> หยอกซะดอก แม่เจ้าสาวนะคะขนาดแม่เจ้าสาวได้นี่ แต่เจ้าสาวสิซ้ำใดวะสัน ฮะ ท่านก็เจ้าสาวเมียนอยู่บ่
เดือนไหนลูกเนี่ย
ได้นะเสื้อสวยนะ
จะสวยอยู่นะแต่ไม่รู้แม่เอง แต่เรื่องขนาดจำได้พี่ชายไหมไม่ลงจากรถหรอกว่าไม่เรื่องง่าย
ฉันคือกัน รูปแล้วรูปอีกอยู่เด้ หลายหลาย
คนดูหลาย
อันนี้ถ่ายวิดีโอค่ะ นะคะทุกคน อันนี้ก็ร้านพิมพ์ทองผ้าไทยไหมสุรินทร์นะคะก็มาอยู่ตรงจุดนี้นะคะทุกคนเนาะผ้าไหมลวดลาย หลากหลายมากมายเลยนะคะเมื่อลูกค้าเขาก็มาเลือกผ้าไหมกันนะคะทุกคนสวยงาม มีชุดแต่งงานนะคะ หาได้เลือกนะคะทุกคน เนี่ยพิมพ์ทองผ้าไทยผ้าไหมสุรินทร์ 0944746924 0944746924 วันนี้เราก็เจาะในร้านผ้าไหมนะคะเป็นร้านแรกนะคะทุกคนเป็น EP แรกนะคะ ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ร้านพิมพ์ทองผ้าไทยไหมสุรินทร์นะคะ หรือว่าท่าน อยากจะไปที่ร้านนะคะ เปิดก็ข้างโรง พยาบาลหมออนันต์รวมแพทย์หมออนันต์ หน้าวัดหนองข้างวัดหนองบัวนะคะทุกคน นะคะ หน้าวัดหนองบัวนะคะ แพทย์หมออนันต์ แล้วก็สนใจก็ มาตลาดนัด ผ้าไหมสุรินทร์ก็จะอยู่ฝั่งทิศใต้นะคะ ล็อก นี่นะคะอยู่ตรงนี้นะคะ ฝั่งทิศใต้นะคะทุกคน เนี่ยก็มีเสื้อลำลองสวยงามเลย นะคะ สูท เนี่ยมากมายนะคะ สวยงามไหมคะทุกคน ค่ะก็มาเลือกได้เลยนะคะ เนี่ย ไซส์ ตะเข็บเลื่อนได้นะคะ เป็นกางเกงเป็นผ้านุ่งนะคะ เอวเข็บนะเอวเล็กเอวใหญ่ก็มาสั่งกันตัดได้เลยนะคะทุกคน เนี่ย รับตัดผ้าเลือกตัดผ้าตัดกางเกงสวยๆนะ นี่นะคะ
สะโพกล่าง38ครึ่ง
วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStyles by สุรินทร์ก็พาทุกคนทุกท่านนะคะ มาเดินตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์แล้วก็มารีวิว ร้านผ้าไทยผ้าไหมสุรินทร์ร้านพิมพ์ทองผ้าไทยไหมสุรินทร์นะคะ เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้ ก็หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในวิดีโอของเรานะคะ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะคุณแม่ที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ